สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า พอกันทีมาร์คม.7 ท่านผู้ชมครับ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2540 เป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรก ที่บัญญัติให้ความคุ้มครองศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ โดยได้บัญญัติไว้ในมาตรา 4 ความว่า ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิและเสรีภาพของบุคคลย่อมได้รับความคุ้มครอง มาตรา 4 ดังกล่าวอยู่ในหมวดหนึ่งบททั่วไป ขณะเดียวกันรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2540 ก็เป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรกเช่นเดียวกัน ที่บัญญัติเกี่ยวกับการวินิจฉัยหรือตีความตามประเพณีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โดยได้บัญญัติไว้ในมาตรา 7 ความว่า ในเมื่อไม่มีบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้บังคับแก่กรณีใด ให้วินิจฉัยกรณีนั้นไปตามประเพณีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มาตรา 7 นี้ก็อยู่ในหมวดหนึ่งบททั่วไปเช่นเดียวกัน ท่านผู้ชมครับ เจตนารมณ์ของสสร.ปี 2540 ที่ได้บัญญัติข้อความในมาตรา 7 ไว้ในรัฐธรรมนูญก็มีง่ายๆ แต่เพียงว่าไม่ต้องการให้เห็นการเมืองถึงทางตัน หรือต้องเผชิญกับวิกฤตรัฐธรรมนูญ เมื่อไม่สามารถคลี่คลายปัญหาโดยยึดลายลักษณ์อักษรที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญได้ พูดง่ายๆคือ เมื่อไม่มีบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญบังคับแก่กรณีใดกรณีหนึ่ง ก็ให้หาทางออกโดยหันกลับไปทบทวนการปฏิบัติตามประเพณีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขที่ผ่านมาในอดีต แล้วดูว่ามีอะไรบ้างที่สามารถนำมาปรับใช้กับเหตุการณ์ในปัจจุบันได้บ้าง แต่ลึกๆแล้วก็ไม่มีใครคิดหรอกว่ามาตรานี้จะได้ใช้ เพราะมีอย่างที่ไหนที่รัฐธรรมนูญเขียนเปิดช่องไว้ว่า ถ้าไม่มีบทบัญญัติเกี่ยวกับเรื่องใดบัญญัติไว้ ก็ให้เอาสิ่งที่อยู่นอกรัฐธรรมนูญ ที่เคยยึดถือปฏิบัติกันมาแต่ก่อนมาใช้บังคับได้ มันผิดหลักการครับ เพราะเท่ากับเป็นการเปิดช่องให้นักการเมืองประเภทศรีธนญชัย เอาไปตีความเพื่อประโยชน์ของตัวเอง หรือไม่ก็เอาไปทำร้ายผู้อื่น เรื่องมันก็เลยกลายเป็นว่าใครก็ตามที่ไม่สามารถโค่นล้มฝ่ายตรงกันข้าม โดยอาศัยบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญที่มีอยู่ได้ ก็ฉวยโอกาสเอามาตรา 7 นี้ไปอ้าง แล้วก็แปลความแบบพิลึกพิลั่น เพื่อให้ฝ่ายตัวเองได้ประโยชน์ จึงเป็นที่มาของวลียอดฮิตที่ว่ามาร์คม.7 เกิดขึ้น ในปลายสมัยรัฐบาลพันตำรวจโททักษิณชินวัตร เมื่อนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ และกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย รวมทั้งนักวิชาการที่ไม่นิยมการเลือกตั้งจำนวนหนึ่ง ได้ทำหนังสือกราบบังคมทูลถวายฎีกา เพื่อขอนายกพระราชทาน ซึ่งเท่ากับเป็นการถวายคำแนะนำเพื่อให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงกระทำในสิ่งที่อยู่นอกเหนือบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญนั่นเอง เพราะตามรัฐธรรมนูญนั้น คนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีได้ ต้องเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ได้รับการเลือกตั้งจากประชาชน แต่จู่ๆจะให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระบรมราชโองการแต่งตั้งใครก็ไม่รู้มาเป็นนายกรัฐมนตรี จะทำได้อย่างไร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำรัสเตือนแล้วว่านายกม.7 ทำไม่ได้เพราะขัดต่อรัฐธรรมนูญ แต่กลุ่มคนเหล่านั้นก็ยังไม่ยอมเลิกรา จนแม้มีรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2550 ประกาศใช้แล้ว ก็ยังอ้างมาตรา 7 มาใช้อีก เพื่อที่จะโค่นล้มรัฐบาลนายสมัครสุนทรเวชและรัฐบาลนายสมชายวงศ์สวัสดิ์โดยวิถีทางนอกรัฐธรรมนูญ ท่านผู้ชมครับตกมาถึงวันนี้ ตัวผมเองถึงแม้จะเคยเป็นสสรปี 2540 ซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรกที่บัญญัติให้มีมาตรา 7 ดังกล่าวก็ตาม แต่ก็เห็นว่านับตั้งแต่ที่ได้มีมาตรา 7 บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญเป็นเวลา 10 กว่าปี ภายใต้รัฐธรรมนูญ 2 ฉบับเป็นต้นมา มาตรา 7 นี้ ไม่เคยก่อให้เกิดคุณประโยชน์ หรือก่อให้เกิดการสร้างสรรค์ให้แก่ระบบการเมืองไทย และประเทศไทยเลย ตรงกันข้ามกลับเป็นช่องที่นักการเมืองและนักกฎหมายประเภทศรีธนญชัย ฉวยโอกาสใช้เป็นเครื่องมือในการทำลายฝ่ายตรงข้ามทางการเมือง และที่สำคัญเป็นการดึงสถาบันพระมหากษัตริย์ลงมายุ่งเกี่ยวกับการเมืองโดยมิบังควร ด้วยเหตุนี้ ผมจึงอยากจะสรุปว่า ถ้ามีโอกาสได้ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ผมจะเสนอต่อประชาชนว่า จะไม่ให้มีมาตรา 7 แบบนี้เอาไว้ในรัฐธรรมนูญของประเทศไทยอีกต่อไป แบบว่าพอกันทีมาร์คม.7 แต่จะเปลี่ยนข้อความในมาตรา 7 ในหมวดทั่วไป ของหมวด 1 บททั่วไปของรัฐธรรมนูญให้เป็นดังนี้ครับ มาตรา 7 การนิรโทษกรรมแก่ผู้กระทำการรัฐประหารล้มล้างรัฐธรรมนูญจะกระทำไม่ได้ ดูดีกว่ากันเยอะเลย ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ ในตอนที่ชื่อว่าพอกันทีมาร์คม.7 ก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ